การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน exponential โดยใช้สูตร diff e กำลัง u by dx เท่ากับ e กำลัง u du by dx diff a กำลัง u by dx เท่ากับ a กำลัง u ln a d a du by dx เมื่อ a เป็นค่าคงตัว ยกตัวอย่างเช่น จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ e กำลัง ห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวกหก วิธีทำ เราหาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร x ก็ดิฟเข้าไปทั้งสองข้าง ได้เป็น dy by dx เท่ากับ diff e ยกกำลัง ห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวกหก by dx ซึ่งตัวนี้เราใช้สูตรข้างต้นนั่นเอง เวลาทำนะคะ เราจะเขียนสูตรไว้ด้านข้าง ก่อนที่จะดิฟ ดิฟ e กำลัง u by dx เท่ากับ e กำลัง u du by dx เมื่อมองเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นว่า ตัวที่เรียกว่า u เมื่อเทียบกับสูตร ก็คือ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวกหก เพราะฉะนั้นเราจะแทนค่าตามสูตรเลยนะคะ นั่นคือเดี๋ยวเราจะได้เป็น e กำลัง u ต่อด้วย du by dx เพราะฉะนั้นแทนค่าตามสูตรได้เป็น e กำลัง u เหมือนเดิม u ในที่นี้ของเราคือ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวกหก แล้วก็ต่อด้วย diff u u ในที่นี้คือ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวกหก วิธีการทำ เราจะลอกพจน์ที่ดิฟเสร็จเรียบร้อย ลงมาด้านล่าง เหลือแค่พจน์ข้างหลังที่ต้องดิฟต่อ จะเห็นว่าพจน์ข้างหลัง บวกกันอยู่ หักบวกกันอยู่ เราต้องทำการแยกดิฟทีละตัว เพราะฉะนั้นจะได้เป็นดิฟพจน์ที่หนึ่ง ดิฟ ห้าเอ็กซ์ กำลังสอง by dx บวกด้วยดิฟหก by dx ในที่นี้เราทราบว่าดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเจ้าเลขหกของเราเป็นค่าคงที่ ดิฟหกจึงได้ศูนย์ เหลือแค่ดิฟ ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังสอง ใช้สูตรดิฟ x กำลัง n จะได้เป็นดิฟ ห้าเอ็กซ์ กำลังสอง เลขชี้กำลังยกลงไปด้านหน้า ยกไปคูณกับตัวข้างหน้า ส่วนเลขชี้กำลังของ x จะถูกลบออกไปหนึ่ง จากสูตร diff x ยกกำลัง n ก็จะได้เป็น e กำลัง ห้า x กำลังสองบวกหก ดิฟ ห้า x กำลังสองได้เป็น สองคูณห้าเป็นสิบ x จากกำลังสองเหลือกำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งเราไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็จะตอบเท่านี้นะคะ หรือจัดรูปให้สวยงามตามหลักคณิตศาสตร์ นำ สิบ x ไปวางข้างหน้า แล้วก็คูณด้วย e ยกกำลัง ห้า x กำลังสองบวกหก ตัวอย่างที่สอง จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ e ยกกำลังเพิ่มความยากมาสักหน่อยนะคะ cos เจ็ด x กำลังสาม หลักการเดียวกัน ดิฟทั้งสองข้าง ก็จะได้เป็น dy by dx เท่ากับ diff e ยกกำลัง cos เจ็ด x กำลังสาม by dx สูตรที่ใช้ ในที่นี้คือ diff e ยกกำลัง สูตรที่ใช้ก็จะเป็น diff e กำลัง u by dx เท่ากับ e กำลัง u du by dx ให้เราเปรียบเทียบกันนะคะ ส่วนที่เป็น u ของเราในที่นี้เมื่อเทียบกับสูตร ตัวที่เรียกว่า u ก็คือ cos เจ็ด x ยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นเราจะแทนค่าตามสูตรเลยนะคะ ได้เป็น e กำลัง u เหมือนเดิม นั่นคือได้เป็น e ยกกำลัง cos เจ็ด x กำลังสามเช่นเดิม แต่ diff ต่อไปอีก diff u u ที่ในที่นี้คือ cos เจ็ด x ยกกำลังสาม by dx ซึ่งพจน์ข้างหน้า e ยกกำลัง cos เจ็ด x กำลังสามเนี่ย เราจะลอกลงมาเลย เราจะเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ต้องจัดการนั่นคือเจ้า cos ตัวนี้ต้อง diff ออกมาโดยใช้สูตร diff cos ค่ะ ตามสูตร diff cos u by dx เท่ากับลบ sin u du by dx เมื่อเทียบกับสูตร ส่วนที่เป็น u ของเรา ก็คือ เจ็ด x ยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นเราจะแทนค่าตามสูตรจะต้องได้ออกมาเป็นลบ sin u แล้วก็ diff u พจน์ข้างหน้าพจน์ของ e เราลอกลงมาอย่างเดียวนะคะ e ยกกำลัง cos เจ็ด x กำลังสาม แล้วก็ตามด้วยลบ sin u ลบ sin u ในที่นี้คือ เจ็ด x ยกกำลังสาม ตามด้วย diff u นั่นก็คือ diff เจ็ด x ยกกำลังสาม เครื่องหมายลบนะคะ คูณอยู่ พจน์ e ของเราเนี่ยมันคูณอยู่กับเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นนำเครื่องหมายลบวางไว้ข้างหน้าสุดได้เลย เป็นลบ e ยกกำลัง cos เจ็ด x กำลังสาม แล้วก็ตามด้วย sin เจ็ด x ยกกำลังสาม และ diff เจ็ด x กำลังสามตัวนี้ ใช้สูตร diff x กำลัง n ได้เป็นสามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด x จากกำลังสามเหลือกำลังสอง เราจัดรูปนะคะ เอา ยี่สิบเอ็ด x กำลังสองวางข้างหน้าพจน์ มีเครื่องหมายลบลอกเครื่องหมายลบลงมา ตามด้วย e ยกกำลัง cos เจ็ด x กำลังสาม หรือจะนำ sin มาวางเป็นลำดับที่สองก็ได้นะคะ แล้วก็ sin เจ็ด x กำลังสาม นี่คือใช้สูตร diff e กำลัง u ต่อไปนะคะ เราจะมาใช้สูตร diff a กำลัง u กันในตัวอย่างถัดไป ยกตัวอย่างเช่น จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ ห้า ยกกำลัง แปด x กำลังสอง บวก หก x ลบสี่ วิธีทำ เราดิฟเข้าไป ได้เป็น dy by dx เท่ากับ diff ห้า ยกกำลัง แปด x กำลังสอง บวก หก x ลบสี่ ในที่นี้จะเห็นว่าฐานของเลขยกกำลังคือเลขห้า ห้าเป็นค่าคงตัว ดังนั้นสูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตร diff a กำลัง u by dx ได้เท่ากับ a กำลัง u ln a du by dx เมื่อเปรียบเทียบกับสูตร เราพบว่าตัวที่เป็น u ของเราคือ แปด x กำลังสองบวก หก x ลบสี่ ตัว a ของเราก็คือเลขห้านั่นเอง ในที่นี้ a คือเลขห้านะคะ เราจะแทนค่าตามสูตรได้เป็น a กำลัง u ln a แล้วก็ diff u ดังนั้นเราแทนค่าตามสูตรลงมาเลยนะคะ ได้เป็น a กำลัง u ก็คือ ห้า ยกกำลัง แปด x กำลังสอง บวก หก x ลบสี่ ตามด้วย ln a a ในที่นี้คือเลขห้า แล้วก็ตามด้วย diff u u ในที่นี้ก็คือ แปด x กำลังสองบวก หก x ลบสี่ พจน์ด้านหน้านะคะ เราจะยกลงมา พจน์ด้านหน้าเมื่อดิฟเสร็จแล้วเรายกลงมาเฉยๆ พจน์ด้านหลัง เราจะต้องแยกดิฟทีละตัว มันบวกและลบกันอยู่ เราแยกดิฟเข้าไปทีละตัว ได้เป็นดิฟ แปด x กำลังสอง by dx บวก ดิฟ หก x by dx ลบ ดิฟ สี่ by dx เช่นเดียวกันกับตัวอย่างแรก เลขสี่เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่ย่อมได้ศูนย์จึงเหลืออยู่สองก้อนที่เราต้องดิฟออกมา พจน์ด้านหน้าเมื่อไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ เราจะลอกลงมาเท่านั้น ดิฟ แปด x กำลังสอง ตัวแรก ค่าคงที่กระโดดลงไปข้างล่าง x เลขชี้กำลังของ x ลดลงไปหนึ่ง ดิฟ แปด x กำลังสอง สอง แปด สิบหก x จากกำลังสองเหลือกำลังหนึ่ง บวกด้วยดิฟ หก x ก็มีค่าเท่ากับหก เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือคำตอบ เราดูตัวอย่าง ดิฟ a กำลัง u อีกสักข้อนะคะ จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับสาม ยกกำลังแทน สี่ x กำลังห้า ดิฟใส่เข้าไป dy by dx เท่ากับ diff สาม ยกกำลัง tan สี่ x ยกกำลังห้า by dx สูตรที่ใช้ในที่นี้ ก็คือ diff a กำลัง u เพราะฐานของเลขยกกำลังคือเลขสามนะคะ ถ้าฐานเป็นค่าคงตัวใช้สูตร diff a กำลัง u ได้ออกมาเป็น a กำลัง u ln a du by dx สิ่งที่เราต้องทำการเปรียบเทียบก็คือค่า u ค่ะ u ในที่นี้เมื่อเทียบกับสูตร u คือ tan สี่ x กำลังห้า diff a กำลัง u จะได้ a กำลัง u ln a du by dx a ในที่นี้คือเลขสาม เราแทนค่าตามสูตรออกมา ได้ a กำลัง u เหมือนเดิม นั่นคือได้เป็นสามยกกำลัง tan สี่ x กำลังห้าเหมือนเดิม ต่อด้วย ln a ก็คือ ln สาม แล้วก็ตามด้วย diff u u ในที่นี้คือ tan สี่ x ยกกำลังห้า สูตรที่ใช้ เหลือตัวที่ต้อง diff ออกมาก็คือสูตร diff tan u diff tan u ได้ sec u ยกกำลังสอง diff u เมื่อเปรียบเทียบเราจะพบว่า ตัวที่เป็น u ของเราก็คือ สี่ x ยกกำลังห้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแทนค่าออกมาตรงตำแหน่งที่เป็น u เราจะแทนด้วย สี่ x ยกกำลังห้า ดังนั้นพจน์ข้างหน้านี้เราจะลอกลงมาเท่านั้น ตัวไหนที่ไม่ต้องดิฟแล้วเราลอกลงมาอย่างเดียวนะคะ พจน์นี้ตามสูตรดิฟออกมาดิฟแทน u ได้ sec กำลังสอง u ของเราคือ สี่ x กำลังห้า ตามด้วยดิฟ u นั่นก็คือดิฟ สี่ x ยกกำลังห้า ด้านหน้า ไม่ได้ทำอะไร เราลอกลงมาอย่างเดียว ด้านหลังสุด ดิฟ สี่ x ยกกำลังห้า ตามสูตรดิฟ x กำลัง n นะคะ ดิฟ สี่ x กำลังห้า ได้เป็น ห้า สี่ ยี่สิบ x จากกำลังห้าเหลือกำลังสี่ หากจะจัดรูปให้สวยงาม ยี่สิบ x กำลังสี่ ก็นำไปวางไว้ข้างหน้าได้เลย